Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body.
ซ่อมจนเหนื่อยแล้ว ว่าแต่ใคร อุตส่าห์เซล
หนักกันเริ่ม
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ อโยย ซ่อมอีกแล้ว ตอนนี้ก็ซ่อมแอร์นะคะกำลังเช็คอยู่ว่าเป็นกับอะไรแต่มันมันมีเสียงลมออกเหมือนมันรั่ว <laughs> เดี๋ยวรู้สาเหตุกันค่ะวันนี้ซ่อมแอร์ทีนี้ หนักกว่าแอร์ก็คือ คลัตช์นะคะคลัตช์อีกแล้ว ก่อน ก่อนที่จะเปลี่ยนตัวที่มันติดรถนะคะตัวนั้นกี่เดือนเนาะอยู่ได้อยู่ได้ไม่กี่เดือนนี่แหละตัวนั้น ทีนี้ก็เป็นอีกนะคะรอบแรกที่เป็นเลยก็คือเหยียบคลัตช์คือมันไม่มีคลัตช์แล้วเราไม่สามารถเข้าเกียร์ได้นะคะตอนนั้นได้ลากออก ทีนี้ ก็เปลี่ยนลูกใหม่เปลี่ยนอยู่ บ้านอะไรเนาะตอนนั้นที่วิ่ง เปลี่ยนได้ไม่กี่ไม่ถึงสองเดือน ทีนี้ก็เป็นอีกเป็นอีกเมื่อวันที่สิบสี่ก็เปลี่ยนหม้อลมคลัตช์ใหม่อีกนะคะลูกที่สอง แล้วทีนี้ก็เป็นอีกตอนนี้วิ่งได้สิบกว่าวันเป็นอีกแล้วค่ะเหยียบไปมันไม่มีคลัตช์เลย ทำไงเนาะเนี่ย เปลี่ยนหม้อลมตั้งหลายรอบแล้ว ถ้าเปลี่ยนลูกยางก็คาดว่าน่าจะไม่อยู่ ขนาดเปลี่ยนหม้อลมมันยังเหมือนเดิม เปลี่ยนลูกยางก็ มันจะอยู่ไหมคิดว่า ถ้าเราเปลี่ยนลูกยาง
ลูกยางเลย
ลูกยางไอ้ที่มันอยู่ในหม้อลมคลัตช์นะ
อืมเคยเปลี่ยนยังล่ะ
ไม่เคยเปลี่ยนลูกยางมีแต่เปลี่ยนลูกใหม่เลยยกชุดเลย แต่มันก็ไม่อยู่เหมือนเดิม
ชุดก็มีใช่
จะบาดตาย
มันต้องเป็นที่อื่นบ้าง
<laughs> ใช่ไหมต้องเป็นที่อื่นบ้างเลย เหนื่อยแต่ ซ่อมแต่รถ โอ้หนู ไปดันดินที่ไหนมานี่ หนูไปดันดินที่ไหนมา
รถดำรถไถ
<laughs> อืมเป็นให้ทุกอย่างแล้วนี่ปาดทางให้ด้วย ทางลงบ่อแน่ๆเลย
มาเลย เออดำยางกันนะ อืม รั่วเลยนะเปลี่ยน
อาการมันเป็นจะได
มามันรั่วนะ มันรั่วมันรั่วตรงไหน
มีแต่แนวซ่อมเลย <sighs> ขายให้ซื้อไหม พี่ซื้อไหม
อะไร
เท่าแก่แกถามอยู่ว่าไอตัวแปลงไฟอยู่บ่อใช้ไม่ได้บ่แกถาม
มาอยู่
หนูว่าไม่รู้
ยังไง
ก็สระสวยว่ะ
เนาะอันเด็ก
เอาไปแบ่งกันกิน ปลูกไป
เอาเด็ก ให้ใคร เอามาให้ใคร
เอามาให้เพื่อนๆแหละ
ไปเลยไปเลย อ๋อ ให้
ขายที่ไหนวะ
ไม่ได้กินข้าวอยู่บ่อดิ
เราไปทำคาร์ด
เอา
อ๋อเอาลงเลยถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอยู่ให้มาลง โอ้โนฮะ
เอาลงเลยต้องดึงอะไรไหม
ไม่ค่ะดึงแค่ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ลงแล้วก็หมุนกุญแจ <laughs> ร้อนแล้วนี่ อาการหนักแล้ว
เฮ้ยแซวพูดวางในรถ
อืมเมื่อคืนเขาพากันมากินสองลังกว่านู่ เดี๋ยวจะขี่ไป หาช่างทำ ทำรถนะคะเพราะว่าคาร์ดรั่วอีกแล้ว นี่ทุกคนอันนี้ เปลี่ยนใหม่นะคะอันนี้ลูกใหม่ลูกเก่าก็รั่วแบบนี้แหละทีนี้ตอนนั้นให้ให้ช่างอีกคนหนึ่งมาทำ ขี่ได้ ไม่ถึงสองอาทิตย์รั่วอีก เดี๋ยวจะเปลี่ยนช่างนะคะ ขี่ไป เอาไปทำแอร์อยู่ อยู่ร้านช่างในขอนแตกแล้วก็จะให้ช่าง ทำคาร์ดให้ใหม่นะคะเราดูกันว่าจะได้ เปลี่ยนลูกยางไหมหรือยังไง <sighs> โอ้จะเอาเงินให้อีกดีแท้ จะเอาเงินให้หนูอีกดีแท้ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนถึง อู่แล้วกันก็เดินทางมาถึงอู่ช่างอยู่ที่บ้านคอนแตกแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าซ่อมเสร็จเร็วมุกก็กลับไปบ่อคืนขี่รถกลับไปบ่อไปวิ่งงาน เพราะว่าเท่าแก่บอกว่าน่าจะยังไม่ได้ย้ายเพราะว่าถ้าเสร็จตรงนั้นปุ๊บเท่าแก่ว่าจะย้ายเข้าบ้าน เนี่ยอยู่แถวๆบ้านเท่าแก่มุกต้องวิ่งรถกลับไปบ่อคืนเสื้อผ้าตากไว้อยู่กับต้นไม้ ร้อนมากวันนี้ก็จะทำ คลัตช์นะคะแล้วก็เอ เงินเดือนออกทีไร ชิบหายการช่างเลยค่ะ <laughs> ซ่อมแบบเดือนนี้สองสองสามรอบแล้วกับการซ่อมเดือนเดียวเนี่ยเดือนเดียว <laughs> ซ่อมเกือบทั้งคันละเหลือแต่ขายนี่แหละขายออก <laughs> ธรรมดารถใช้งานก็ต้องซ่อมแต่ก็อย่าให้ซ่อมบ่อยหาเงินไม่ทันละ ค่ะทุกคนหลังจากที่ เอารถมาซ่อมตอนเที่ยงนะคะมุกก็กลับไปบ่อคืน <laughs> ให้เขาเอามอไซค์ไปส่ง <laughs> ตอนเย็นก็มากับพี่ในทีมงานนะคะขี่รถดำมาส่งเอารถแล้วก็มาเอา พวกข้าวกับกับข้าวนะคะไปกินอยู่บ่อนอนบ่อทุกวันค่ะเอารถมาทำ ตอนแรกว่าจะเอารถกลับเลยนะคะแต่ช่างบอกว่าเออติดคิวก็เสร็จเย็นนู่นแหละอู้ครึ่งวันมุกจะให้มุกนั่งอยู่ที่อู่มันก็ไม่ใช่เนาะไม่รู้จะอยู่ยังไง ก็เลยให้เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งกลับบ่อนะคะตอนนี้มาเอารถละ ทำอยู่สองอย่างค่ะ ก็มีทำคลัตช์นะคะ คลัตช์ไม่ได้เปลี่ยนยกลูกอีกนะ <laughs> อันนี้ซ่อมพวกลูกยางมันนะคะเปลี่ยนพวกลูกยางไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมแต่ดูทรงตอนเนี้ยมุกขับตอนนี้คือมุกคิดว่าได้ไม่กี่วันหรอกได้ซ่อมอีกแน่นอนค่ะ <laughs> แต่จะเปลี่ยนเปลี่ยนช่างไปเรื่อย <laughs> มุกก็ไม่กล้าบอกเขาว่าเออมันไม่ได้เออมันเนี่ยเหยียบไปมันมันไม่ได้อะปล่อยดับอะขับใคร อู้ต่อให้เขาเป็นก็ปล่อยดับอะบอกเลย คือแบบเหยียบเหยียบไปมันเหมือนรถไม่มีลมนะคะ โอ้ ขับรถมือเดียวอีก นี่รถมือหนึ่งนะคะ อีกมือหนึ่งถือกล้อง <laughs> คลัตช์ก็ไม่ได้ทำอะไรมากค่ะ แต่ซื้อมาไว้สองตัวนะ เอาไว้เปลี่ยน เดี๋ยวมุกจะให้ดู เดี๋ยว รอจอดก่อน คันคันหน้าเขาบ่นละ ขี่ช้าจังหืมรถตัวเองเทอร์โบให้เขาขี่ยังไงทัน เดี๋ยวตอนจอดซื้อเครื่องดื่มนะคะ คันหน้าจะไปซื้อเครื่องดื่ม เดี๋ยวมุกจะให้ดูว่ามุกเปลี่ยนอะไรของคลัตช์นะคะ แล้วแอร์หมดเท่าไหร่นะคะ วันนี้หมดเท่าไหร่ <laughs> ยังไม่ถึงสิ้นเดือนค่ะ หมดไปหมื่นกว่าละ <laughs> ยับเลย ถามว่าซ่อมบ่อยไหม โอ้ แทบทุกเดือนนะคะ มันไม่จบค่ะทุกคน ธรรมดาเลยเนาะ รถใช้งานแต่เหนื่อยนะ หาเงินมาได้ซ่อมแต่รถนะคะ โอ้ เอาเรื่อง แต่งรถนี่แปดหมื่นแล้วนะ เฉพาะแต่ง <laughs> ไม่รวมซ่อมอีก ไม่รู้แสนเท่าไหร่แล้วเนี่ย เอ้า เขาไปไหน เอ้า ทุกคน หรือมุกจำทางไม่ได้ อ๋อ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่า อะไรยังไง ขับรถก่อน <laughs> ตามเขาไม่ทัน มาต่อกันค่ะ <laughs> ก็คือคลัตช์นะคะ จะเปลี่ยน อ่า ลูกสูบหม้อลมคลัตช์นะคะ นี่ตัวนี้ อันนี้ซื้อมาสองตัวนะคะ ตัวละสามร้อยนะ เออ น่าจะประมาณนี้ เปลี่ยนตัวนี้นะคะ เปลี่ยนลูกสูบมัน อันเก่าถามว่าเปลี่ยนลูกสูบได้ไหม ได้ค่ะ แต่เขาบอกว่ามันไม่ทน อ่ะ เปลี่ยนหม้อลมคลัตช์ใหม่ยกลูก ได้สิบสองวันเป็นอีก <laughs> โอ้ยตายเสียเงินเยอะแล้วนะคะ ตัวนี้ เปลี่ยนตัวนี้ มุกว่าต้องไปลองไล่ลมดูนะคะ มุกก็ไม่ได้ถามช่างเนาะ กลัวเขาว่าจุกจิก เออ ก็ เออ ก็เอามา <laughs> คิดว่าต้องได้ทำอีก แต่อาจจะไม่ได้ทำเยอะนะคะ แต่ว่าต้อง ต้องได้ทำแน่นอนนะคะ ตอนนี้มันเหยียบเหมือนรถมันไม่มีลมอ่ะ มัน มันเหมือนรถมันไม่มีคลัตช์นะคะ แต่ถามว่าขี่ได้ไหมขี่ได้ คลัตช์ก็มันมีคลัตช์แต่ว่าเวลาเราเหยียบไปอ่ะ คือมัน มันเหมือนรถไม่มีคลัตช์ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ก็ตัวนี้นะคะ นี่สองตัวหกร้อย อันนี้เอาไว้สำรองใส่ไปแล้วตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ไว้สำรอง แล้วก็ค่าช่างก็พันกว่าค่ะ พันเศษเศษ ส่วนแอร์นะคะ โอ้ทำหลายอย่างอยู่ค่ะ แอร์สองพันเก้าค่ะ แต่มุกให้ไปสามพัน ติ๊บติ๊บว่างั้น <laughs> เดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าจะได้กี่วันจะต้องทำยังไงอีก แต่ถามว่าจบไหมไม่จบแน่นอนค่ะ มุกว่าจะลองไล่ลมดูใหม่ก่อนนะคะ คือมันไม่ได้ตอนนี้ กลับบอนอนบอตามเคยค่ะ เจอกันที่คลิปหน้าแล้วกันค่ะทุกคน คลิปนี้ก็หมดไปสี่พันนะคะ รอบที่แล้วมลมคัดก็สี่พันค่ะ แต่ว่ารอบนี้ทำคือแก้คลัตช์กับทำแอร์นะคะสี่พันแอร์สองพันเก้าคลัตช์พันกว่า อืม เหนื่อยเลยอะ หาเงินมาได้ นี่เงินเพิ่งออกหมื่นหกค่ะ วิ่งเก้าวันออกหมื่นหก ได้เงินปุ๊บรถพังปั๊บสองรอบแล้วค่ะ เห็นเงินสดไม่ได้ ทีหลังต้องให้เถ้าแก่โอนให้แล้วไม่ไหว รถนี่งองเงมาก พูดไม่ขาดคำเลยว่า อืม เดี๋ยวมันก็พัง พังจริงๆ <laughs> เจอกันที่คลิปหน้าค่ะทุกคน คลิปนี้เดี๋ยวขอตัว นี่ต้องไปตากผ้าอีกนะคะ โอ้ ตากตามต้นไม้ <laughs> ก็กลับไปบ่อเช็คเที่ยวตากผ้านะคะ วันนี้มุกวิ่งครึ่งวันเอง เจอกันที่คลิปหน้าแล้วกันค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ